ก็สวีดัสสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง JASON YOUNG Channel นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำไอเทม rune พลังแฝง ของเจ้า Tulen พร้อมกับรีวิว skin ใหม่แบบหล่อเท่นะผม แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะ ก็ช่วยกันฝากกด like กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ โอเค เราไปเริ่มที่ไอเทมกันเลยนะผม ไอเทม Tulen ก็ประมาณนี้เนาะ ผมจะแบบไปเร็วๆเลยนะ ชิ้นแรกก็เป็นนี่ เป็น Loki Curse ชิ้นที่สองก็เป็นรองเท้า เท้าเจาะเวทนะ มันจะทำให้ Tulen ต้นเกมแรงมาก ส่วนชิ้นที่สามเนี่ย ก็แล้วแต่จะเลือกแหละว่าถ้าเราต้องการ damage poke ระยะไกลแรงๆใช่ไหม ก็เป็น Boomstick หรือถ้าเกิดต้องการอยากดูดเลือดต้นเกมก็เป็น Rare Blessing ก็ได้ แล้วค่อยมาออก Boomstick นะ แต่ส่วนตัวผมจะชอบเน้น damage ต้นเกมมากกว่า ก็เลยเป็น Boomstick แล้วก็มงกุฎเนาะ แล้วก็ค่อยมาขึ้นเป็น เป็น Rare Blessing แต่เกมนี้ผมน่าจะไม่ได้ออกเรียมั้ง ผมน่าจะเปลี่ยน น่าจะเป็น Staff of Null เนาะ เป็น Staff of Null เนาะ เพื่อแบบมัน late game แล้ว มันดึงไปถึง late game แล้ว ก็เลยออกเป็น Staff of Null ออกเป็นเจาะเกราะเวทดีกว่าผม และชิ้นสุดท้ายก็เป็นแข็งครับผม Arctic Orb ก็ประมาณนี้นะสำหรับไอเทมนะฮะ เรามาดูทางด้าน rune นะผม rune ก็เป็น rune mage ปกติเลย เดี๋ยวนะ ดู Tulen ก่อน ผมน่าจะเซต Tulen ไว้นะ อ๋อ อันนี้ Tulen นะ มีดูดเลือดนะผม ก็เป็น Desolate สิบนะฮะ แล้วก็ดูดเลือดเพสี่เม็ดนะ เพนี่คือเราจะได้พลังเวท เอ้ย ไม่ใช่พลังเวท เป็นเวทแวมไพร์ อ่า เป็นดูดเลือดเวทแวมไพร์นะ สี่เม็ดก็จะดูดเลือดเวทแวมไพร์ประมาณ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะผม ส่วนอีกหกเม็ดก็เป็นสปิริตนะครับ ส่วนสีเขียวก็แน่นอนเป็น Strength นะผม เจาะเกราะเวทนะ ค่า stat เนาะก็ประมาณก็จะพลังเวท สี่สิบสอง เจาะเกราะเวท แปดสิบแปด เวทแวมไพร์ หกจุดสี่ ความเร็วเคลื่อนที่ หกเปอร์เซ็นต์ ความเร็วโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผม ก็ประมาณนี้เนาะ แต่เห็นบางคนที่ top serv เขาเล่นกัน บางคนก็มีใส่เป็นตีเร็วสามสองก็มีนะ เออ เป็น Awake เป็น Spirit เป็น Strength นะผม แต่ส่วนตัวผมชอบเป็นเน้น damage เวทแรงๆต้นเกมมากกว่า ก็เลยเป็นใส่เป็น Desolate แทนเนาะ โอเค ต่อไปพลังแฝงนะครับผม พลังแฝงทูเลนที่ผมเล่นนะ เกมนี้นะ ผมใช้เป็นพลังแฝงนี้เนาะ เป็น เป็นสามเหลืองแล้วก็สองฟ้านะผม อันแรกก็เป็น Act of Sacrifice เพื่อเร่ง damage อันที่สองเป็น Holy Verdict เพื่อเจาะเกราะเจาะจะได้รับเจาะเกราะแล้วเจาะเกราะเวทนะผม บวกสิบแปดต่อเลเวลนะผม ส่วนอันล่างก็เป็น เป็น Recovery Plus เนาะ หรือใครจะเล่นเป็นเซตเป็นแข็งก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่า ความที่ทูเลนน่ะ ข้อเสียคือมัน ตัวมันไม่ค่อยมีดูดเลือดไง ถึงเอา เอา rune rune เพมาก็จริงนะ แต่มันก็ดูดเลือดได้น้อย ผมก็เลยใช้เป็น Recovery Plus เพื่อแบบ กดเพิ่มเลือดให้ตัวเองแบบได้ทั้งเกมมากกว่าเนาะ มากกว่าใช้แข็งไง ด้วยความที่ทูเลนมันมี skill สองแบบโดดได้บ่อยอยู่แล้ว โอกาสรอดมันก็สูง ส่วนอีกอันนึงก็เป็น Gunslinger นะผม เพื่อเร่ง damage นะ ก็ประมาณนี้สำหรับไอเทม rune พลังแฝงนะ ส่วนวิธีการเล่นการเดินเกมเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปอีกทีนะครับผม โอเคครับ แล้วเข้ามาสู่กันในเกมแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำทริคเทคนิควิธีการเล่นการเดินเกมของทูเลนนะ พร้อม skin ใหม่นะผม Dawning Fire นะผม โอเค มาถึงเลเวลหนึ่ง เราให้อัพ skill สองเลยนะ เพื่อแบบ มันจะสามารถแบบว่าเก็บสูงสุดได้สาม stack สามารถใช้ได้สามครั้งอ่ะ อืม เพื่อเราจะเก็บ stack ได้ไวขึ้นมากกว่า skill หนึ่ง เพราะ skill หนึ่งมัน cooldown นานนะผม มาถึงก็ให้เรากด skill สองจากจุดเดิมอะ แล้วก็ warp ไปอีกจุดหนึ่งของ buff นะ มันจะเก็บได้สอง stack เนี่ย มันจะโดดได้สามครั้ง เราก็จะสามารถแบบ เก็บ passive ได้ก็คือแบบ Thunderclap เงี้ย แต่อันนี้ mage มาเดินลัดทางตรงนี้เฉยเลย ไม่เป็นไร มันก็ทำให้เราไม่สามนะ แต่ไม่เป็นไร เราก็ไปเก็บ creep ตรงกลางเอาแทนเนาะ ก็ฟาร์มไปก่อนนะช่วงต้นเกม เสร็จปุ๊บก็เข้ากลางนะ ฟาร์มสามกองแท็กกลางก็ฟาร์มสามกองข้างล่างนะ ใครจะเริ่มที่ buff แดงก่อนก็ได้ แต่ส่วนตัวผม ผมเล่นฮีโร่ทุกฮีโร่นะ ส่วนใหญ่จะชอบเริ่มฟ้า แล้วก็ไปจบล่างตลอดเลย ไม่ว่าจะเลนข้างล่างเป็น dark หรือเป็นมังกรก็แล้วแต่นะ เป็นตัวแบบ ตัวที่ ตัวที่ใช้ mana ก็มักจะเริ่มฟ้าก่อนเนาะ ฟาร์มไปเรื่อยนะ skin ใหม่ค่อนข้างจะสวยนะ และด้วยความที่ patch นี้ เหมือนยอด ยอด patch ตรง patch ก่อนอะ ทูเลนมันก็ฮิตอยู่แล้วนะ พอมี skin เข้ามา ก็ฮิตเข้าไปอีกเนาะ แล้วทูเลนก็เป็นเหมือน เหมือนเป็นตัว rank S ด้วยในการป่าเนาะ เข้าป่า damage แรงมาก อืม อันนี้ป้อมยิงได้ kill นะเรียบร้อย skill เอ้ย skin นี้ออกไปทางม่วงๆนะ สีม่วงๆหน่อย อ๋อ เดิน gank เสร็จปุ๊บ แล้วก็ฟาร์มต่อ ทำวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวชิ้นที่สามผมจะออกเป็น Boomstick นะครับผม รองเท้านี่ให้เน้นรองเท้าเป็นเจาะเวทนะผม เพราะมันจะ มันจะแรงมากๆนะ ช่วงต้นเกม ทูเลนรองเท้าเจาะเวท ก็อย่างที่ผมบอกนะ ไอเทมชิ้นที่สาม ถ้าใครอยากต้องการเป็นแบบว่า ไม่ต้องการเป็น damage เวอร์อะไรขนาดนั้นแบบ อยากได้มีดูดเลือดบ้างก็ออกเป็น Rare Blessing มาก่อนก็ได้ครับผม มันจะทำให้ทูเลนเล่นง่ายขึ้นนะ เวลาเข้าฟงเข้าไฟ เวลาโดน โดน skill หรือโดน stun หรือโดน damage อะไรหนักๆ Rare Blessing ก็จะมีเกราะเนาะ เวลาโดน damage เลือดเหลือต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีเกราะขาวเด้งขึ้นมา แล้วก็ได้เวทแวมไพร์ด้วยนะผม ไอเทมนี้ แต่อยากได้เป็น damage เลยผมก็จะออกเป็น Boomstick นะ แบบ damage poke มากช่วงต้นเกม ถ้าเป็น Boomstick นะ ข้อดีมันข้อซีข้อดีมันก็ต่างกันเนาะ Rare Blessing งั้นได้ดูดเลือด Boomstick ก็จะได้ damage นะครับผม หลายคนเล่นทูเลนน่ะจะชอบเก็บ ulti เอาไว้ last นะ ไม่จำเป็นนะฮะ บางทีเล่นทูเลนเปิดด้วย ulti ก็ได้นะผม ตอดตอดเลือดเขาไปก่อนเนาะ อืม อันนี้โดนเพลซันตายนะผม โดน damage เยอะเกิน ด้วยความที่ผมเอาพลังแฝง Gunslinger มาเนาะ เป็นสีฟ้าเป็น Recovery แล้วก็ Gunslinger มันจะทำให้ทูเลนเล่นต้นเกมเล่นง่ายขึ้นนะผม เพราะถ้า Gunslinger ได้ค่าหรือได้ assist เนี่ย มันจะมี damage ที่เยอะมาก ค่าหรือ assist เนี่ยมันได้ได้ได้ตั้งสอง stack เลยนะฮะ บวก damage ค่อนข้างเยอะนะผม ก็ฟาร์มไปก่อนนะ เล่นป่าไม่มีอะไร ก็เล่นฟาร์มเดินเกม เก็บ object ไปเรื่อยๆนะผม นี่มัน Tulen เป็นตัวที่เล่นง่ายนะ ถ้าเกิดมีเพื่อนทำ damage ไปให้ต่อ damage ไว้ให้สักครึ่งหลอดหรือแบบใกล้ตายเงี้ย ถ้าอย่างใกล้ตายกด ulti ฆ่าได้เลย แต่ถ้าแบบเพื่อนต่อ damage ไว้สักครึ่งหลอดเงี้ย เรามี Thunderclap ใช่ไหม มี passive แล้วก็โดดไปใส่ช็อต Thunderclap skill หนึ่งกด ulti ตายแน่นอนครับผม ตัวบางๆเล่นไม่ได้แน่ๆครับ ยิ่งตายนี้ฝั่งเขาเป็นเอรันดอร์ด้วยเป็นโอ้โหตัวที่โคตรบางเลยเลือดน้อยด้วย โดนช็อตแป๊บเดียวร่วงแน่นอนนะผม อันนี้แอนเนตหลบ ulti เราได้ก็จริงนะฮะ แต่เราก็รอโดดอยู่ฮะ รอโดดแล้วก็ยัด skill หนึ่งเข้าหน้าไป ร่วงครับผม <coughs> พอผมซื้อ skin นี้มาใช่ไหม ผมเล่นไปสองตาก็ชนะสองตาเลยนะ ก็อย่างว่านะฮะ skin ก็แพงนะมันจะไม่แรงได้ไงนะฮะ โอเค แล้วก็ใกล้จะได้ Boomstick แล้ว ไม่กี่ร้อยนะผม ฟาร์มนิดๆหน่อยๆก็ได้ละ แต่ damage มันจะเริ่มมานะมอพอ item item อะไรล่ะ item Boom Boomstick กับมงกุฎมานะ คือตัวประมาณนี้ตายแน่นอนนะ ชุดเดียว Thunderclap skill หนึ่ง ulti นะเผลอๆ Thunderclap ปุ๊บ ช็อตไปทีหนึ่งบวก ulti คือตายเลยนะ แรงมาก พอไม่มีอะไรอ่ะ เราก็กลับมาวนวน buff เหมือนเดิมแค่นี้ ฟาร์มเก็บ object ไป อันนี้ เพิ่งจะเป็นการเปิด object ครั้งแรก Dark Slayer นะ ปกติบวกมายาวๆเลย ฟาร์มเพื่อสร้าง หาเงินให้เพื่อนไปก่อนนะดันไปยิงยอนซะงั้น เหมือนเดิมเลย แอนเน็ตโดนเหมือนเดิม แต่อันนี้ ulti ยอนไป ถ้าเกิดเรา ulti โดนแอนเน็ตก่อน ก่อนที่มันจะ ulti อ่ะ น่าจะตายไปละ อันนี้ยอนก็ไม่รอดนะ ผมรอ cooldown ulti โดดไป ulti ปุ๊บเรียบร้อย แตก สองคิว เน้นๆ อันนี้ฉี่มา โอ้โห flick ใส่หน้า อันนี้คือไม่น่ารอดแน่นอนนะ ถ้ามันฉี่มัน skill หนึ่งบวก flick นี้ ไม่มีทางรอดครับผม อันนี้วอลเลนเอเลนดอร์บวก ใครจะชนะฮะ อืมฟอร์เรนปาดอกไม่โดนเรียบร้อย ไม่มีใครตายนะ ต่างคนต่างฟอร์เรนก็ถอยไปเอเรนดอร์ก็กดแข็ง เยี่ยมจริงๆ ตอนนี้เอเรนดอร์เงินนำผมเลยนะ เพราะว่ามันได้ป้อมล่าง ดันป้อมได้สองป้อมเลย เอเรนดอร์มันหนีฟาร์มไง เขาเล่นอย่างนั้นมันก็เล่นถูกอยู่นะนะ ถ้า ถ้าเกิดด้วยความที่ทีมเสียเปรียบ แต่เขาไปยังไปขืนบวกบ่อยๆเงี้ย เงินเขาก็จะตามนะ แต่อันนี้ เลี่ยงบวกเพื่อแอบฟาร์มนี่ มันเป็นการเล่นที่ถูกของเอเลนดอร์อยู่แล้วนะ มันจะ boost เงินของเอเลนดอร์ขึ้นมาเยอะมาก เพราะเอเลนดอร์ถ้าเงินนำอ่ะ มันจะจะเล่นค่อนข้างง่าย แต่ด้วยความเกมนี้ ผมเป็น ทูเลนป่าไง mage ฟาร์มนะ มันชนะทางเอเลนดอร์อยู่แล้วอะ โดน passive โดนบวกกับ ulti ก็คือหายแล้วไม่ต้องทันได้ยิงหรอก แต่ถ้าเป็นเออ carry ป่าด้วยกันอะเอเลนดอร์ได้เปรียบนะ carry ป่าหรือฝั่ง หรือเราเล่นเป็น fighter เงี้ยเอเลนดอร์จะได้เปรียบมาก โอเค เราก็ได้ dark นะฮะเรียบร้อย ก็กลับมาฟาร์มต่อเรื่อยๆนะผม ด้วยความที่เรามี rune rune play นะ มาทำให้เราดูดเลือดได้ ได้ง่ายขึ้นเวลาฟาร์มนะ ฟาร์มได้สบายหน่อย บวกกับที่เราฆ่า buff ฆ่า creep ป่าเนี่ยมันได้เลือดอยู่แล้วไง แป๊บเดียวก็เลือดเต็มแล้วเห็นปะ เนี่ย อันนี้อันนี้ เหมือนเอเลนดอร์เขาโดนไวโอยิงตาย กดเกิดมา นี่เราเวทได้ก็เวทไปเลยครับผม เรียบร้อย เนี่ยเห็นไหมเอเลนดอร์โดนผมช็อต ช็อตแค่สองทีนะ เลือดหายไปแบบ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ มันแรงนะทูเลนเนี่ยแรงมากเลย patch ใหม่เล่นป่าเนี่ยคือแบบ damage มันเวอร์อะเวอร์จัดอะ อันนี้ Dark Slayer มันไม่เข้าป้อมด้วยความที่ ตอนบวกกันเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ปล่อยไง แล้วพอดีมันหมดเวลา dark มันก็เลยปล่อยเองครับผม อันนี้ขี่เข้ามาล้วงตาย เล่นง่ายมากนะ Tulen ป่าบอกเลย ใครอยากเล่นก็ไปลองเล่นได้นะผม damage มันสุดจริง ตัวบางๆนี่โดน passive บวก ulti ก็คือหายแล้วบางตัวนะ หรือถ้าไม่ชัวร์ก็ skill สอง skill หนึ่งยัดเข้าไป แล้วก็บวก ulti แล้วก็หลักการเก็บ stack ง่ายๆนะ ควรใช้ skill หนึ่งแบบระยะประชิดนะ มันจะจะสามารถเก็บได้สามครั้ง สาม stack เนาะ แล้วก็บวกกับ skill สองก็ควรจะข้าม ข้ามศัตรูไปอ่ะ อืม ใช้หนึ่งบวกสองอ่ะ สองให้ได้ เอ้ย skill หนึ่งให้ได้สาม stack ส่วน skill สองให้ได้สอง stack ก็คือเก็บ passive ได้แหละ Thunderclap นะ ยิ่ง cooldown ไวขึ้น เก็บ passive ได้บ่อยขึ้น passive สายฟ้ามันก็จะเยอะขึ้นเนาะ เยอะมาก อันนี้ใช้ ulti ไปแล้วเรียบร้อย เหมือนฉี่เขาเดินงง เขาจะอ้อมหรือเขาจะข้ามขื่ออะไรของเขาก็ แต่ขื่อมังกรมันใหญ่จริง มันข้ามยากอยู่นะ บางตัวก็ข้ามไม่ได้ ก็ฝั่งเขาก็ตายไปสามนะ นี่ damage เราค่อนข้างจะเวอร์แล้ว ฉี่เข้ามาก็ฉี่ก็ยังตายเองเลย อ่า skill ต่อไหมฮะ อันนี้ โอ้โห โดนย้อนรูดเกือบตายเหมือนกันนะ ย้อนแรงมาก ดีเขาไม่ไม่ยิงเฟอร์ซันมานะ เสี่ยงอยู่เหมือนกัน ตอน warp เนี่ย อีลินดอร์โดน ulti ชาลียิงเข้าหน้าเลย ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะ มันก็ไม่มีอะไรเยอะนะ Tulen เก็บ stack ให้ครบห้า skill หนึ่งเก็บให้ได้สามครั้ง skill สองเก็บสองครั้งก็ได้ passive แล้ว item ที่ผมออกเนี่ยก็มันก็ไม่ได้เชิงว่าลด cooldown เยอะนะ มี item ลด cooldown สอง item นะก็คือ Loki Curse กับ Staff of Null เนาะ ถ้าไม่ออกเป็น Staff of Null แบบว่าเกมนำมากๆก็เป็น Rebasing ชิ้นที่สามก่อนก็ได้ ก็ได้ลด cooldown เหมือนกัน ลด cooldown ก็จะไวตั้งแต่ต้นเกมเลย บวกกับ buff ฟ้า buff ฟ้าลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะสี่สิบแล้ว เพราะ item สองอย่างก็ยี่สิบใช่ไหมยี่สิบบวก buff ฟ้ายี่สิบก็สี่สิบแล้ว ถ้าเล่นป่าลด cooldown ไม่ต้องพูดถึงนะ มันเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้ายืนเลนก็ควรมี item ลด cooldown สักสองชิ้นหรือสามชิ้นก็กำลังดีเนาะ อย่างถ้ายืนเลนก็เป็น Agony ก็ได้ Agony Rebessing หรือเป็นเกมนำมากๆก็เป็นอะไรนะ ไอ้สมุดเวทสีเหลืองอะเขาเรียกว่าอะไรซาเค็ตซาเค็ตอะไรสักอย่างอะผมจำชื่อไม่ได้ละที่มันอยู่ไอเทมเวทชิ้นอันล่างๆอะช่องกลางนะเป็นไอเทมลด cooldown ได้เลือดได้เจาะเกราะด้วยอืมก็ใกล้จบแล้ว ก็ประมาณนี้สำหรับ Tulen นะ patch ใหม่บวกกับ skin Drawing Fire นะคล้ายๆนาคอสสีเหลืองนาคอสสายฟ้าเลย ก็สำหรับ Tulen ก็ไปลองเล่นก็ได้ไปหาซื้อได้นะ skin ก็แค่แปดร้อยเก้าสิบนะจับจองกันได้นะผม ส่วนใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะผม อยากให้เล่นตัวนี้ตัวนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Tulen ครับผม